กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รายการ Seemim IT จะมาขอนำเสนอวิธีการตั้งค่าเวลาปิดเครื่อง หรือวิธีการตั้งค่าเวลา shutdown นะครับ วิธีนี้สามารถใช้งานได้กับทุก Windows เลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปจากทางช่องเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ มาที่แว่นขยายที่มุมซ้ายล่าง หรือที่แถบ Search นะครับ พิมพ์คำว่า cmd จากนั้นกด Enter ครับ หรือว่ามาเลือกตรงนี้ครับ ตรง Command Prompt ก็จะขึ้นหน้าจอ Command ให้เราพิมพ์แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะพิมพ์ไม่ยากนะครับ พิมพ์ตามผมได้เลย พิมพ์คำว่า shutdown s u t d o w n -h -t เว้นวรรคตามด้วยวินาทีที่เราจะใช้นับปิดเครื่องนะครับ อย่างเช่นเราต้องการตั้งค่าเวลาที่จะปิดเครื่องในอีก 5 นาทีข้างหน้านะครับ ตรงนี้เราจะต้องตั้งค่าเป็นวินาทีนะครับ 1 นาทีก็จะเท่ากับ 60 วิ 5 นาทีก็เท่ากับ 300 วินะครับ จากนั้นกด Enter ได้เลย นี่ครับ เครื่องก็จะบอกว่า Windows จะ shutdown ในอีก 5 นาที ในวันที่ 14 เวลานี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 19 นาทีก็จะ shutdown ในเวลา 4 ทุ่ม 24 นาทีนะครับ จากนั้นกดโค้ดได้เลย หรือถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกการตั้งค่า shutdown ล่วงหน้านะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยใช้คำสั่ง shutdown เว้นวรรค -a จากนั้นกด enter ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการยกเลิกการ shutdown ของคำสั่งก่อนหน้านี้แล้วครับ เดี๋ยว ตารางการคำนวณเวลาเป็นวินาที แปลงเป็นหน่วยนาที เดี๋ยวผมจะ คำนวณให้ข้างล่าง description นะครับ เดี๋ยวเอาไปใช้กันได้เลย โอเคครับ ลองเอาไปใช้กันนะครับ กับวิธีการตั้งค่า ปิดเวลา ล่วงหน้า ของ Windows นะครับ สามารถใช้ได้งานกับทุก Windows เลย หากชอบคอนเทนต์ดีๆ ทางด้าน IT แบบนี้ ฝากกดติดตามเรา หรืออยากให้เราเป็นที่ปรึกษาทางด้าน IT ประจำตัวคุณ สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ